ຄັນມີວຽກກໍຕຳ ຄັນບໍ່ມີວຽກກໍຕຳ
อันนี้ก็เป็นเวลาว่างเนาะ
ເວລາວ່າງກໍຕຳ
จังได้ตำโอ้อาชีพหลักเลยบ่แม่ตำหูกนะผืนหนึ่งนี่ใช้เวลาโดนบ่ได้จักมื้อจังแล้ว
โอ้ยเดือนนึง
โอ
เดือนเลย้
ผืนหนึ่งนี่
ยากเอ้ย
ตำผ้าห่มนี่ยากเนาะใช้เวลาเป็นเดือนเนาะสบายดีตำหูบ่ตำสิ้นบ่นี่หรือว่าตำแพตำแพบ่เออตำแพท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เดินทางมาฮอดบ้านแก้งลิ้นเมืองนองแขวงสะหวันนะเขตแล้วเนาะเพื่อว่าจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งธรรมชาติความงามของแก้งลิ้นนี่สำหรับชาวบ้านแก้งลิ้นนี่มีอาชีพตำหูกทอผ้าเนาะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งการต่ำหูกของชนเผ่ามังกองเดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวจะถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศของหมู่บ้านก่อนเนาะสาวบ้านนี้ก็เป็นบ้านที่บ่ใหญ่ปานใดอาชีพหลักๆก็ทอตำหูกทอผ้าเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเพิ่นตำหูกกันสบายดีสบายดีอ๋อตำหูกบ่แม่นี่เพิ่นกำลังตำหูกอาชีพหลักเลยบ่แม่ตำหูกนะก็บ่ได้เฮ็ดนาเฮ็ดหยังบ่เฮ็ดไร่บ่
เฮ็ดมา
โอ้เฮ็ดนาอาชีพหลักก็ตำหูกทอผ้าเนาะปลูกฝังเลี้ยงสัตว์โอ้อันนี้ตำผ้าหยังนี่แม่ผ้าสิ้นบ่โอ้ตำผ้าสิ้น นี่เป็น
ไอ้ฉันกี่ละ ฉันจะปล่อย
นี่เป็นการต่ำหูกแบบ พื้นเมืองเฮา อุปกรณ์ กับอุปกรณ์แบบ พื้นเมืองเฮาเนาะเป็น อุปกรณ์ที่ประดิษฐ์ขึ้นเอง ตามภูมิปัญญาของชาวบ้าน นี่ โดยการใช้ตีนเหยียบ ใช้ตีนเหยียบแล้วก็ใช้มือต่ำ สมมติต่ำสิ้นผืนหนึ่งนี่ใช้เวลาโดนไปไหนไหม
ตรางนายตรางนายเมย
โอ้ เพิ่น
เนี่ยเจ้า
อะไรเพิ่น
อันนี้อายาชินินนั่นเจ้ามา ปะปาอะไรเนี่ยนะยานะ
อันนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเข้าใจภาษาเฮาหรือบ่เนาะ แต่ว่าเพิ่นเป็นคนชนเผ่ามังกอง เพิ่นก็มีภาษาเป็นของเพิ่นเอง
ในการไหนเราเนี่ยเจ๊
โอ้
เนี่ยเจ้า เนี่ยมึงก็ปะทา
นี่แม่เฒ่าเพิ่นให้เบิ่ง
ทุกตรางนายเนี่ยตา
นี่เพิ่นมีสองอันเนาะ
นะอันปะ
อันนี้บ่ฮู้ว่าเป็นผ้าหยัง แต่ว่าเฮาก็บ่เข้าใจเพิ่นเว้าภาษาเพิ่นเว้า
จำไว้แล้วบนฉัน
เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมเบิ่งใกล้ๆว่า เป็นผ้าหยังเนาะ เนี่ยเป็นผ้าแบบนี้ นี่เพิ่นตำหูกทอผ้าเกือบทุกหลังคาเฮือน
มาลิ้นซื่อๆหรือมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดการ
มาลิ้นตามมาลิ้นมาเที่ยวนะ
บ่ม่วนและน้ำเขื่อนขึ้นเนาะ ตอนปีกายไปชื่นนี่โอ้เขาเฮ็ดปีใหม่ม่วนอันนี้
งามเนาะ
คนมันตัวเมืองอะบ่หลายซำมาหาลิ้นแกงอันนี้
ไม่เท่าเพิ่นเว้า ภาษาลาวบ่ได้เนาะ ไม่เท่าเพิ่นน่ะ
บ่ได้
เราฟังเข้าใจบ่เฮาเว้าน่ะ
โอ้บ่เข้าใจจังมันฮ้อง
<laughs>
มันฮ้องจังเราเว้าไอ้สังเราอ่ะ
เออ เราเว้าเราบ่เข้าใจเฮาเว้าเราเอิ้นเจ้ามา
เออ อย่างเราอื่นคอยมาเราว่าไอ้สังเราอ่ะ
เจ้าเราเว้าได้เนาะ
ได้
เออ บ่ค่อยมาเบิ่งเราตั้มหูแล้วค่อยจะถามแล้วว่าเราตั้มสิ้นบ่หรือตั้มผ้านะ
ตามเส้นน่ะนะ
ตั้มสิ้นค่อยอยากถามแล้วว่าอัน สิ้นผืนหนึงนี่ใช้เวลาตั้มโดนปานใด
โอ้มันหลายแนวบ่ได้เฮ็ดคู่มือ ของหลายเวียกของบ้านซุเมานี่เฮ็ดให้
โอ้อาชีพหลักๆก็เฮ็ดไร่เนาะ
เฮ็ดให้ ไปคู่มือ
เวลาว่างก็มาตั้มหูก
เออ
โอ้
อยู่กับตำหู
เกือบทุกหลังคาเฮือนเนาะตั้มหูกนี่
ทุกหลังคา จะเบิ่งอันนี้จะเบิ่งแล้วโอ้โห ลูกไปต่ำเลย
แต่เขาบ่เข้าใจเราเอา <laughs> เจ้าอธิบายให้เราหน่อย
ฮูบอันนี้แหละแพงได้คันนี้เลยตัวนี้เลย
ตัวนี้นะ
เออ
บ่
ลูกเขาขายแต่ผ่านมานี่300,000ปลาย350,000
ผืนหนึ่งบ่
พื้นน่ะ
อ๋อ เพิ่นว่าอันนี้รูปคือลูกสาวเพิ่นต่ำ
เออ
แต่แบบนี้สิราคาแพงเนาะ
ค่าแพง
ผืนหนึ่งประมาณ300,000ปลายเนาะ
350,000
350,000ลายนี้เนาะ
เออ มันลายนี่ลายเขาอันนั้นมันเขาตัดต้นมันบ่คักปานใดนี่อยู่ลุกมันเลย ลุกอยู่พื้นนะตัวนั้นตัวนี้นั่นนี่เขาปีนทางลุกมาเขาหยิบแล้วนี่
ลายอยู่ทางลุ่มเนาะ
เออลายอยู่
แบบนี้สิราคาแพงนะ อันนั้นเพิ่นต่ำกับผ้าสิ้นคือกันบ่แล้วยังไปตัดอีกบ่ตัวนั้น
ตัดอีก
โอ้ตัวนั้นยังไปตัดอีกเนาะ
มันแล้วเนาะ
อ่า
เป็นพื้นเป็นพื้นนะ
ไป เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไป รอเบิ่งกลางบ้าน บ้านแกงลิ้น แต่ว่าประชาชนอาศัยอยู่เขตนี้คือ ชนเผ่ามังกอง เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งเฮือนอื่นเพิ่นตำหูกต่อ ตำหูกเลย ตำหูกบ่ ว่าตำหูกบ่วะ ตำหูก
ข้าวตำหู
สาวตำหูก <laughs> เข้าใจอยู่บ่ค่อยเว้า เข้าใจอยู่บ่
ดังงานเจ้าบายแก
บ่เข้าใจ
เข้าใจ
<laughs> เจ้าก็ตั้มเป็นบ่ ถามเรา เรา เป็นเนาะเออ
ข้าน อาย
<laughs> ตั้มเป็นแต่ว่าเพิ่นพักเที่ยงดีบ่ ตั้มสิ้นบ่เนี่ย โอ้ลายนี้งามแล้วนี่ เพิ่นขายผืนเท่าใดนี่ลายแบบนี้
เดี๋ยวบ่ฮู้เลย ตาแล้ว เอา
เออก็แล้วเลย
เออ
อะไรอยู่
เพิ่นบ่เข้าใจเฮาเว้าจักหลังคาเฮือนนี่บ้านนี่
50บ่
50ประมาณ50เนาะโอ้ประมาณ50หลังคาเฮือน
50หมดเลย
ไปเบิ่งตำหูต่อ นี่ก็ตำหูมาเฮาเห็นผู้สาวน้อยตำหูเดี๋ยวไปเบิ่งผู้สาวตำหูสบายดีสบายดีตำหูบ่ตำสิ้นบ่นี่หรือว่าตำแพตำแพบ่เออตำแพสมมุติเจ้าตำสิ้นนี่ผืนหนึ่งนี่ใช้เวลาดุนปานใด
40
มื้อหนึ่งสองมื้อแล้วบ่สิ้นผืนหนึ่งนี่คือสิบ่เข้าใจเฮาเว้าเนาะ <laughs> คือสิบ่เข้าใจเฮาเว้าขอบใจขอบใจวิถีชีวิตของพี่น้องชนเผ่ามังกองเมืองนองนี่ก็ถือว่ายังเป็นวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมอยู่เนาะท่านผู้ชมถือว่าก็หาชมได้ยากแล้วทุกๆเฮือนนี่ตำหูกหลังนี้ก็ตำหูกคือกันนี่คือมีครกนี่คือครกตำข้าวตอนแลงๆเพิ่นก็สิตำข้าวไปเบิ่งหลังอื่นกันต่อแวะยามหลังนี้จักหน่อยเคยเห็นเพิ่นนั่งตำหูกอยู่เดี๋ยว ໂອ້ ສະບາຍດີ
สบายดี
ຕຳຫູກບໍ່โอ้ตำหูก เข้าใจเฮาเว้าอยู่บ่เนี่ย เข้าใจอยู่บ่ <laughs> เพิ่นคือสิบ่เข้าใจเฮาเว้า
ใจ
เข้าใจเนาะ โอ้ นี่
และฉันน่ะเก่งใจมากเลยแม่คุณจ้ะ
ตำผ้าบ่หรือตำสิ้นน่ะ
บ่ตามมา หอม หอมหอมหอม
อ๋อนี่เพิ่น ผ้าห่ม
อืม
นี่แม่เฒ่าเพิ่นตำผ้าห่ม
นั่นแหละ นั่งโตไหนเลย ก็วันนั่งโตอะไร จะเก่งแต่ในก็จำ
ผืนหนึ่งนี่ใช้เวลาโดนปานใดจักมื้อจั่งแล้ว
โอ้ยเดือน
โอ
เดือนเลย้
ผืนหนึ่งนี่
ยากเลย
ตำผ้าห่มนี่ยากเนาะ
อืม
ใช้เวลาเป็นเดือนเนาะ
อืม
เพื่อสิได้ผืนหนึ่ง
หอมละยากกินละยาก
โอ้ เดี๋ยวแปลว่าบ่ได้ตำทุกมื้อบ่ได้ตำตลอดเนาะแม่นบ่
ตลอด
ว่างเวียกเลยจั่งได้ตำเนาะโอ
วางเผ็ดตำบ่วางเผ็ด
้ ก็เฮ็ดไร่บ่
เฮ็ดให้
เออไปไร่เนาะ <laughs> บ้านแก้งลิ้นนี่ก็ถือว่ายังเป็น ถือว่า แบบชุมชนแบบดั้งเดิมชุมชน แบบบูฮานเนาะ วิถีชีวิต เดี๋ยวไปพาท่านผู้ชมไปเบื้องหลังอื่นต่ออีก ไป สบายดี <laughs> ตำสิ้นบ่นี่
เออ
โอ้ อันนี้สิ้นเนาะ
ฉันมุก
สิ้นมุก
อืม
โดย โอ้ อันนี้ใช้เวลาจักมื้อนี่ผืนหนึ่งนี่แม่
มันก็ใส่ ห้าพื้น ต่ำครับ
ตำ ผืนหนึ่งจักมื้อจังแล้ว
สี่มือห้ามือ
4-5 มื้อได้ผืนหนึ่งเนาะ
อืม
ตำสิ้นเนี่ยโอ้ นี่เนาะ นี่เพิ่นตำสิ้นมุก
แต่ก็ คัน ตำเลยๆแกชี้ห้ามือครับ คันบ่ตำแกฮอดเดือด
โอ้อันนี้
ยากเด้ตำแผ่นเด้
เออ
ตำชิ้นมุกเด้
อันนี้คือ ຕ່ຳຍາກເນາະເພິ່ນວ່າ ຖ້າວ່າເຮົາຕ່ຳຕະຫຼອດກໍ 4-5 ມື້ກໍແລ້ວເນາະ ແຕ່ບາງເທື່ອເຮົາບໍ່ວ່າງ
ແລ້ວ ແລ້ວ ຄືນໄດ້
ຄືນ ຍັງໄປຕັດໄປຫຍິບອີກເນາະ ໂອ້ ອັນນີ້ກໍໃຊ້ເວລາວ່າງ ຖ້າຊ່ວງໃດມີວຽກໄປໄຮ່ໄປຫຍັງກໍບໍ່ໄດ້ຕ່ຳເນາະ
ເອີ ຄັນມີວຽກກໍບໍ່ຕ່ຳ ຄັນບໍ່ມີວຽກກໍຕ່ຳ
ອັນນີ້ກໍເປັນເວລາວ່າງເນາະ
ເອີ ເວລາວ່າງກໍຕ່ຳ
ຈັ່ງໄດ້ຕ່ຳ ເອີ ແມ່ກໍເຮັດໄຮ່ບໍ່
ເຮັດໄຮ່ ນາກໍບໍ່ມີ
ໂອ້ <laughs> ແຖວນີ້ສ່ວນຫຼາຍເຮັດໄຮ່ເນາະ ແຖວນີ້
ສ່ວນຫຼາຍເຮັດໄຮ່
ໂອ້ ລູກຫຼານບໍ່ໄດ້ໄປໂຮງຮຽນບໍ່ນີ້
ບໍ່
ເອີ
ບໍ່ໄດ້ໄປຮຽນເຊົ້າ
<laughs>
ນີ້
ເອີ ເບິ່ງໃກ້ໆ ອັນນີ້ເพิ่นเอิ้นว่าสิ้นมุกเนาะแม่เนาะ
เออ สิ้นมุก
เออ ลายนี้สิ้นมุก แบบแม่นุ่งอยู่หั่นบ่ ลายเดียวกันบ่
เออ
เออ ลายเดียว
แล้ว
ลายเดียวกันกับที่เพิ่นนุ่งอยู่ แต่ว่าอันของเพิ่นนุ่งนี่เพิ่นไปตัดไปหยิบแล้วเนาะ โอ้ ค่อยซ่อมไปเทื่อละเส้น <laughs> ยากเนาะแม่ ยากเนาะ
ยากนะ
ค่อยสอดไปเทื่อละเส้น เทื่อละเส้น เออ ນີ້ລະ ລູກຫຼານຜູ້ໃດບໍ່ເຄີຍເບິ່ງກໍເບິ່ງຄລິບນີ້ ຜູ້ບໍ່ເຄີຍເຫັນ ໂອ້ ອັນບ່ອນຢຽບນີ້ເປັນຕາຫຼົງເນາະ <laughs> ຫຼາຍເນາະ ແຕ່ວ່າກໍ ໂອ້ ຄັກໆໆ ດຽວ